อ่ะสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ
ชอเจริญอิเล็กทริกแอร์เซ็นเตอร์จำหน่ายและติดตั้งแอร์บ้าน
โปรเจคเตอร์นะครับ จะเป็นตัวนี้นะฮะเอามาใส่โคมดำนะครับ
แอร์สำนักงานหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้ออาทิมิตซูบิชิพานาโซนิก
จะเป็นโปรเจคเตอร์ที่มันมี ตัวนี้มันจะมีตัวเขาเรียกว่า
ไซโจเรนกิ ไดกิน
ตัวไขน็อตยึดนะครับ
ยูนิแอร์อินไมเนนและอีกหลายยี่ห้อชั้นนำ
ใครที่ยังไม่เคยไม่เคยไม่เคยเห็นก็
ชอเจริญอิเล็กทริกแอร์เซ็นเตอร์ยังจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าในราคาย่อมเยาให้บริการด้วยความจริงใจ
จะไม่รู้นะฮะ ก็จะไขอย่างนี้นะครับ คือมันจะเป็นตัวล็อก
มีมาตรฐานและเน้นคุณภาพโดยช่างฝีมือคุณภาพ
สำหรับ ด้านหลังของโคมนะฮะ โคมโปรเจคเตอร์
ร้านตั้งอยู่เยื้องธนาคารไทยพาณิชย์สาขาวิหารแดงสองร้อย
ใช้กี่นิ้วก็ได้นะครับดูความใหญ่ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็
เมตร ก่อนถึงยูเทิร์นลงสีโบ
ต้องตัด ข้างขอบขอบนะครับ
บริหารงานโดยเฮียสมชายชอเจริญโทร
ตอนนี้ผมจะมาทำก็คือตัวนี้ผมเคยใส่ไปแล้วรอบนึง
ศูนย์สามหก
นะครับเป็นโปรเจคเตอร์สองนิ้ว
สามเจ็ดเจ็ด เก้าแปดสี่เย็นกายสบายใจ
สองนิ้ว
เรียกใช้
ส่วนวิธีทำนะครับ
ชอเจริญอิเล็กทริกแอร์เซ็นเตอร์
ก็จะมีนี่นะฮะ โคม ดำ อ่านะฮะ แล้วก็ ตัวนี้กิ๊บล็อกต้องแกะดีๆนะครับ ถ้างัดจากข้างหน้ามันจะแตก นะฮะถ้างัดอย่างเงี้ยมันจะแตกนะครับ ให้งัดจากข้างหลังนะครับไขควงหรืออะไรก็ได้ยัด งัดขึ้นมา พองัดเสร็จปั๊บ
สำหรับท่านที่ต้องการมองหาที่ดินสำหรับทำธุรกิจและที่พักอาศัยขอแนะนำ
แล้วก็ดูขอบนะฮะ อ่า นี้ จะเป็นไดร์เป่าผมก็คือ
ที่ดินเปล่าตั้งอยู่ด้านหลังโรงงาน
เอาไว้เป่า นะครับสำสำหรับเป่าขอบขอบนะฮะ
ยูเอ็มไอสองหนองแคห่างจากนิคมเหมราชประมาณ
อย่างแรกเลยที่จะเป่าก็คือตรงนี้นะครับตรงตรงขอบไฟตรงมุมตรงนี้นะครับ
สามจุดห้ากิโลเมตรถนนหน้าโครงการกว้างสิบสอง
ตรงมุมนี้ อ่ามุมนี้นะครับ
เมตรมีพื้นที่ตั้งแต่
ก็คือเป่าอย่างเงี้ย
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าถึงเจ็ดร้อยตารางวา
มันใช้เวลานานหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเป่าออกแล้วนะฮะ
ราคาตารางวาละ
ก็จะเป่าตรงนี้
ห้าพันบาทเข้าชำระกับโครงการได้
ก็คือเป่าไล่ๆขอบ
สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าของโครงการโดยตรง คุณบัณฑิตเทพวุฒิโทร ศูนย์แปดหนึ่ง
พอเป่าตรงนี้เสร็จปั๊บนะครับ
สองห้าสอง หนึ่งแปดแปดเจ็ด
แล้วก็เป่าตรงกลางก็คือยัดไปเลย
และ ศูนย์เก้าห้า
ยัดตรงนี้นะครับ
ห้าสองสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า
ยัดระหว่าง ก็ยัดตรงนี้นะครับยัดระหว่างตรงนี้ เพื่อให้ความร้อนมันร้อนให้กระจกมันร้อนนะครับ อ่ะ ปั๊บก็ไล่เป่าข้างบน
ร้านสามสอหนองสมัครจำหน่ายศาลพระพรหมศาลพระภูมิศาลเจ้าที่โลงหมากเครื่องตั้งศาล
เป่าไปเรื่อยๆนะครับ
เสิร์ฟมีและทำป้ายหินอ่อน ขายก้อนหินอ่อนหินขัดทุกชนิด
แล้วก็ เวลาดึงนะฮะ
บริการหมอตั้งศาล
ให้ดึงจากตรงนี้ตรงเหลี่ยม
ร้านสามสอหนองสมัครอยู่ก่อนถึงวัดหนองสมัคร
ตรงเหลี่ยมตรงนี้นะครับ
สามร้อย เมตร ทางไปหินกองหรือมาจากหินกองอยู่เลยวัดหนองสมัครมาสามร้อยเมตร
ถ้าเป่าจนร้อนร้อนได้ที่แล้วก็ให้ดึงตรงเหลี่ยมนะครับมันจะง้างออกอย่างนี้ ห้ามใช้พวกไขควงหรือว่าเหล็ก
ร้านตั้งอยู่ทั้งสองฝั่งถนน บริหารงานโดยว่าที่ร้อยตรีสมโภชบุญโต
ต่างๆงัดนะครับ เพราะทำให้ จะทำให้กระจกแตกได้นะฮะ อ่ะเรียบร้อย
โทร ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าเก้าสี่ หนึ่งสองสามห้า และ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าเก้าสี่
นะ
สี่เก้าแปดห้า
นะโคมดำมันจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะติดมาด้วยนะครับ จะเป็นขอบไฟเอาออก
ร้านเนตรนภาจำหน่ายสินค้าเบตเตอร์เล็ตของกินของใช้ประจำวันสินค้าอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เครื่องมือช่างท่อ
นะฮะนี่ก็ต้องเอาออกก่อนนะครับถ้าไม่เอาออกเดี๋ยวมันจะใส่
พีวี ซีอุปกรณ์การก่อสร้าง
จะเป็นหน้าตรงเนาะ
และยังจำหน่ายปุ๋ย
อ่ะ
ยาฆ่าแมลงและเคมีการเกษตรทุกชนิดเมล็ดพันธุ์พืชผักและยังรับสั่งเพาะพันธุ์พืชผักต่างๆร้านเนตรนภา
แล้วเราก็มาดู สำหรับใครที่ไฟ ไฟมันจะติดมากับ กับตัว นี้ฮะให้แกะออก
อยู่หมู่เจ็ดตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
อ่ะนะครับ นี่นะฮะ
บ้านท่าล้อ ถนนสายบางไทรเขาน้อยหน้าโรงงานศศินคอตเทอรี่จำกัดติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คุณเนตรนภาเหล่าก้อนดำโทร
ทีนี้ เราจะมาดู ไอตัวที่เป็นฝาอ่าตัวครอบไฟนะฮะตัวเนี้ย เอาออกนะครับเอาออกอ่าเอาออก
ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้า
ปั๊บ
ศูนย์เจ็ดหนึ่งแปด
แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ เอามาใส่ อ่าพ่นสีนะครับพ่นสีตรงโคมถ้าใครที่โคมยังไม่เหลืองก็เอาใส่แบบนี้เลยก็ได้นะ อ่าพ่นสีตรงโคมอย่างนี้นะครับ อ่า
บริษัทเทียนไทยสองสี่จำกัดรับเหมาก่อสร้างบ้านพักอาศัยห้องพัก
มันเป็นสีดำเนี่ยนะครับ เวลาใส่ไฟมันจะขึ้นนะฮะ
ห้องเช่า โกดังโรงงาน
แต่
ทำถนน
ของผม
วางท่อ และงานก่อสร้างทุกชนิดทุกประเภท
จะใช้เป็น
บริษัทเทียนไทยสองสี่จำกัดอยู่ถนนพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
นี้อารมณ์เปลี่ยน <laughs> จะใช้เป็นโคมแบบนี้เลยนะครับ
บริหารงานโดยคุณสายันเทียนพงศกรโทร
คิดว่านะ อันนี้ผมทำคร่าวๆไปก่อนเนาะ
ศูนย์แปดเก้า เก้าหกหก เจ็ดเก้าเจ็ดสาม ศูนย์แปดเก้า เก้าหกหก เจ็ดเก้าเจ็ดสาม งานดีมีคุณภาพได้มาตรฐานเรียกใช้เราบริษัทเทียนไทยสองสี่จำกัด
ตรงนี้มันต้องงัดหน่อยนะครับ มันจะออกยาก ออกยากนิดนึง หรือ มีวิธีคือใช้ไขควงแงะเลย
ไดมอนด์เลสซิ่งเงินด่วนสิบนาทีเงินด่วนสิบนาที
อ่ะแงะ แงะข้างในนะครับมันจะมีตัวล็อกติดอยู่
มาคนเดียวก็จัดได้เลย ไม่ต้องจอดรถ ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน
สำหรับใครที่
รับเงินสดทันที
คิดว่าทำไม่ได้นะครับอย่าไปทำนะฮะ
ไดมอนด์เรซซิ่งเงินด่วนสิบนาทีรับจำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์ทุกชนิดอยู่วิหารแดง
เพราะบางทีถ้าท่านทำออกมาแล้วกระจกแตกได้นะครับเพราะผมเคยแตกไปรอบนึงแล้วผมเลย
สี่แยกไฟแดงทางเข้าหนองหมู
ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าผมทำ
เยื้องหมู่บ้านวารีรัตน์โทร
ตรงนี้น่าจะโอเคสุด
ศูนย์แปดห้า หนึ่งเก้าหนึ่ง สี่ศูนย์สามเก้า ย้ำ ศูนย์แปดห้า หนึ่งเก้าหนึ่ง สี่ศูนย์สามเก้า เปิดบริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นปิดวันเสาร์อยากได้เงินด่วนรวดเร็วทันใจโอนมาที่ไดมอนด์เรซซิ่งเงินด่วนสิบ
สำหรับใครที่ไม่ไม่มั่นใจนะครับ งัด งัดเบาๆนะครับ งัดค่อยๆงัด
นาที
เดี๋ยวมันจะเป็นอันนี้ออกมาเอง นี่ออกมาแล้วฝาครอบไฟนะครับสำหรับสำหรับใครที่ไม่รู้ก็ เอ
อยาก่ได้ยาดีมีคุณภาพมีที่ไหนบ้างนะ
องัดตรงนี้ฮะ ขา อ่ามันจะเป็นขาอย่างนี้นะครับงัดเบาๆนะครับ
ร้านสมโภชและถ้าเกิดทองเสียจะไปที่ไหนดีล่ะร้านสมโภชและถ้าเกิดมีทองที่เริ่ม
เสร็จปั๊บอ่า ตอนนี้ โปรเจคเตอร์
เปลี่ยนมาใหม่เปลี่ยนแบบใหม่หาที่ไหนดีล่ะ ก็ร้านสมโภชใช่แล้วค่ะบริการครบวงจรทั้งร้านขายยาร้านคอมพิวเตอร์
อ่านะครับ เห็นไหมฮะ โปรเจคเตอร์มันจะติดมาด้วย
และร้านทอง
มากับอ่าตัวนี้ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว
ครบวงจรแบบนี้มีที่นี่ที่เดียว
คล้ายๆหลอดไฟเรานะครับก็จะเป็น
ร้านสมโภช
เอช สี่
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์สามหกสามเจ็ดเจ็ด
เดี๋ยวผมเอาลงไว้ใน ในในยูทูบนะฮะเห็นไหมฮะ
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
อ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เอช สี่ นะฮะ
ร้านเอกภาพของเทพจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด
แบบนี้มั้งอ่าอย่างนี้ เห็นไหมครับมันจะใส่กันได้พอดีนะครับมันจะเป็นพอดี
ทุกยี่ห้อ ทีวี
เอาไว้ล็อกข้างหลังนะฮะ
ตู้เย็น เครื่องเสียง
อ่ะเริ่มเลย
ดีวีดี เครื่องซักผ้า
ปึ๊บ
เครื่องทำน้ำอุ่น เตาอบไมโครเวฟ เครื่อง ไม้ หม้อหุงข้าว กระติกน้ำร้อน เตารีด พัดลม
สำหรับใครที่ซื้อโปรเจคเตอร์มาใหม่นะครับ
คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ
มันจะมีเขียนไว้ตรงเนี้ย
กล้องถ่ายรูป จานดาวเทียม
ว่า top หรือว่าจะติดไว้ข้างบนตรงนี้ว่า top นะครับก็คือเอาให้มันขึ้น
นอกจากนี้ ทางร้านยังมีช่างที่ชำนาญ รับติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดอีกด้วย
ข้างบนให้ตั้งอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น top นะครับตัว top
เอกภาพพรเทพ มีบริการบัตรทางอ้อมเจช้อย
อ่ะ
ทั้งเงินสดเงินผ่อน สินค้าทุกชิ้นมีคุณภาพกล้ารับประกัน ราคามาตรฐาน และมีบริการหลังการขายครบวงจร
นานหน่อยนะครับ ใช้เวลาทำสักพักหนึ่ง
เอกภาพพรเทพตั้งอยู่ตลาดโรงสีเงิน
สำหรับใครที่ใจร้อนที่ทำ ต้องต้องใจเย็นที่สุดนะ
อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี
เพราะผมเองก็ใจร้อนนะครับ เมื่อก่อนงัดจนแตกเลยทีเดียว
บริหารงานโดย คุณพรเพช
อ่ะนะครับ
ร วงศ์อำนวยกุล
ตอนนี้จะเป็นแหวน
โทรศัพท์
โปรเจคเตอร์ทุกตัวนะครับที่ซื้อมาก็จะมี
ศูนย์สามหก สามหกห้า สองสี่สองถึงสาม
ยางรองนะครับ แล้วก็จะมีแหวนตัวนี้ แหวนตัวนี้ไว้รองอ่าไว้รองฐานนะครับ
ยาสตรีปเก้าสี่
อ่า
ช่วยบำรุงมดลูก
ตั้ง
กระชับมดลูกให้เข้าอู่เร็วแก้มดลูกอักเสบเลือดลมดียาสตรีปเก้าสี่มีทั้งชนิดแคปซูลและชนิดน้ำชนิดแคปซูล
เวลาใส่นะครับให้ดูสายไฟเข้าตรงนี้นะฮะ มันจะมี หยักมันอยู่ก็คือจะเป็นช่อง ช่องสำหรับสายไฟอย่างนี้
กล่องสีฟ้าแกมเหลืองชนิดน้ำกล่องสีเขียวปเก้าสี่มันกิน
นะครับกันกันสายไฟขาดก็จะเป็นไฟ อ่าตัวนี้ก็จะมีตอนนี้นะครับสายจะเป็นอ่าตัวตบไฟสูงนะครับ
มันรู้สึกว่าดีแต่ก่อนหัวเข่านี่มัน
ตัวนี้ก็จะเป็นไฟวงแหวนตรงนี้นะครับไฟวงแหวน
บ่ได้เลยเจ็บแอว มาไล่ไปหาหมอหมอก็ว่าพังผืดหลังจากว่าเอายามากินไผ่ไปทางหลังก็ได้รู้สึกว่ามันเบามันก็บ่ติดนำอะไร
แล้วใส่ แล้วก็ใส่ เข้าไปอย่างนี้เลย
มือไอ้ที่เฮาเป็นรอยยักหยังนี่มันก็
ติดตั้งง่ายนะครับใคร ใครที่ไปติดร้านประมาณ
ไปว่าเป็นว่าแข็งแรงขึ้นขอแนะนำให้กินปอเก้าสี่ยากระใสกล่องสีน้ำเงินค่ะ
สามพันสี่พันมั้งถ้าผมจำไม่ผิด แต่ตอนนี้น่าจะถูกแล้ว
อันก่อนไม่มีปัญหาที่จะไปเดินไปไหน
อ่ะ แป๊บ
มาไหนก็ปวดต้องจะลุกอย่างนี้ก็ต้องคลานเดี๋ยวนี้ไม่แล้วลุกสบายเลยกินยาปอเก้าสี่การปวดเมื่อยอาการมึนชาแขนขาไม่มีเรี่ยวมีแรงมึนมดแบบก็ล็อกเลยละมือนี่แขนขาก็สบายยาปอเก้าสี่ค่ะ
โอเค เห็นไหมฮะ มันจะพอดี เป๊ะเห็นไหมครับ ตอนนี้
กล่องเล็กราคา
สี่
สองร้อยสี่สิบ บาท ใส่กล่องใหญ่ชนิดร้อยแคปซูลราคา สี่ร้อย บาท ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า สี่ เก้า
คุณกำลังติดตามศูนย์ปฏิบัติการเครือความเพราะวิทยุชุมชนวิหารแดง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดสองห้า พีค เรดิโอ กระจายเสียงจากอาคารเลขที่ห้าสิบเก้าทับสาม
อ่ะได้แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัด
หมู่ สาม ตำบลเจริญธรรม อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี
ใช้เวลาทำไม่นานประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีก็เสร็จ
ที่สุดของการฟังเพลงเพราะต่อเนื่องกับที่นี่ Peak Radio
อ่าได้แล้ว เห็นไหมครับจริงๆมันใช้ตัวประมาณสามนิ้วได้นะครับ เพราะว่ามันช่องว่างมันเยอะอยู่เห็นไหมฮะ อ่าช่องว่างมันเยอะเนี่ยฮะ โอเค นะครับและสำหรับใครที่จะใส่คลื่นนะครับ ก็คือเอาไดร์เป่า ไดร์ร้อนเป่านะครับ เป่าตรงขอบให้กาวมันละลายนะครับ หรือว่าใครจะซื้อกาวสำหรับไฟตรงนี้มาก็ได้นะครับ สำหรับติดขอบ แล้วก็ประกบใส่ แล้วก็ตรงนี้
โลกพยาเพื่อจะท้อ
นะ มันก็จะดูนี่ขึ้นนะครับแล้วก็กดจบ อ่านะฮะ เห็นไหมฮะ ได้แหละโคมโปรเจคเตอร์ นะครับส่วนตอนนี้เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปปรับนะครับปรับเวลาปรับไฟสูงไฟเอียงไฟอะไรอย่างเงี้ยครับเราปรับตามโคมได้เลย นะครับเราปรับตามปกตินี่เลยไม่ต้องปรับอะไรเพิ่มนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ